สวัสดีครับ ผมนายว Waritsakorn Deelom รหัสนักศึกษา บี หกห้าหนึ่งห้าสามหนึ่งเจ็ด วันนี้จะมาพูดเรื่องของระดับเสียงอ้างอิงของรถยนต์แต่ละประเภท จากการทำนายระดับเสียงทางจราจรแบบไม่ต่อเนื่อง ที่มาของปัญหานะครับ ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี และการพัฒนาระบบการขนส่งอย่างรวดเร็วของประเทศไทย ทำให้มีปริมาณยานพาหนะเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก นำมาซึ่งปัญหาหนึ่งที่สำคัญและมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น มีการแสดงสถิติผลจากการตรวจวัดระดับเสียงในพื้นที่กรุงเทพ พบว่า ปัญหามลพิษทางเสียงมีแหล่งกำเนิดจากการจราจรเป็นหลัก โดยเฉพาะในพื้นที่หนาแน่นในเขตกรุงเทพมหานคร ระดับเสียงเฉลี่ยต่อชั่วโมงสูงกว่า แปดสิบ เดซิเบล บางช่วงมีการตรวจวัดและพบว่าเกินมาตรฐาน ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่า การจราจรเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางเสียงที่สำคัญ อาจส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งเมื่อมีการตรวจวัดและสามารถทำนายได้โดยใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวก ปัจจุบันมีแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สำหรับทำนายระดับเสียงการจราจรแบบไม่ต่อเนื่องหลายแบบ โดยหลักการของแบบจำลองจะทำนายระดับเสียงจากการจราจรโดยพิจารณาจากสมการอ้างอิงครับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างสมการระดับเสียงอ้างอิงของรถยนต์แต่ละประเภทที่มีใช้งานในที่ศึกษา สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการทำนายระดับเสียงจากการจราจรแบบไม่ต่อเนื่องของแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่ใช้สมการระดับเสียงอ้างอิง สาม เพื่อศึกษาปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับเสียงเฉลี่ยจากการจราจรแบบไม่ต่อเนื่อง ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง สร้างสมการระดับเสียงอ้างอิงของรถยนต์แต่ละประเภท โดยการเก็บข้อมูลความเร็วเฉลี่ยและระดับเสียงสูงสุดของรถยนต์ ศึกษาการทำนายระดับ สอง ศึกษาการทำนายระดับเสียงจากการจราจรที่มีลักษณะการเคลื่อนที่แบบไม่ต่อเนื่องด้วยแบบจำลองคณิตศาสตร์ สาม เปรียบเทียบผลการทำนายระดับเสียงที่ได้จากการวัดจริง ต่อไปงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ความเข้มเสียงเป็นปริมาณเวกเตอร์ ในขณะที่ความดันเสียงนั้นเป็นสเกลาร์ โดยที่ความเข้มเสียงคือพลังงานเสียงต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ต่อหน่วยเวลา วงจรถ่วงถ่วงน้ำหนัก สัญญาณเสียงเมื่อผ่านจากไมโครโฟนและวงจรขยายสัญญาณ จะต้องผ่านวงจรที่จะถ่วงน้ำหนัก เพื่อให้เหมาะสมกับการได้ยินและวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน เสียงจากการจราจร เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของรถยนต์ชนิดต่างๆ บนถนนนั้นๆ ระดับเสียงจะมีค่ามากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆ ด้าน เสียงจากการจราจรเป็นระดับเสียงรวมที่เกิดขึ้นจากเสียงของรถยนต์แต่ละคันที่เคลื่อนที่ผ่านจุดรับเสียง แหล่งกำเนิดเสียงจากการจราจร เกิดจากการสัมผัสระหว่างล้อกับถนน และการปั่นป่วนของอากาศ การจราจรในเมืองมีความหนาแน่นมาก และมีการขับด้วยความเร็วต่ำ ทำให้แหล่งกำเนิดเสียงเกิดมาจากเครื่องยนต์เป็นส่วนมาก แบบจำลองคณิตศาสตร์ การศึกษานี้เป็นการศึกษาการจราจรแบบไม่ต่อเนื่องโดยใช้ ซี เอ็น เอ็ม วงเล็บ วี ซึ่งจะทำการจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนถนนที่มีไฟจราจร หลังจากนี้จะเป็นวิธีการวิจัยคร่าวๆนะครับ และนี่ก็จะเป็นผลการวิจัยและการประเมินนะครับ และนี่ก็คือ สรุปผลการศึกษา จาก ที่ได้ทดลองมานะครับ ก็จะแบ่งได้ ทั้งสมการของรถยนต์ที่เร่งความเร็ว สมการรถยนต์ที่ชะลอความเร็ว แล้วก็สมการที่วิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับ ข้อเสนอแนะ การศึกษาครั้งนี้เป็นการสร้างสมการระดับเสียงอ้างอิง สร้างสำหรับทำนายระดับเสียงจากการจราจรแบบไม่ต่อเนื่อง จึงมีการศึกษาสมการระดับเสียงอ้างอิงของยานยนต์ ทั้งในสภาวะที่เร่งความเร็ว เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ และชะลอความเร็ว ดังนั้น สมการระดับเสียงอ้างอิงที่ได้จึงสามารถนำไปใช้สำหรับการทำนายระดับเสียง จากการจราจรแบบต่อเนื่องได้ด้วย เนื่องจากการทำนายระดับเสียงจากการจราจรแบบต่อเนื่องนั้น รถยนต์จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เพียงสภาวะเดียว ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ